ต่อไปแกก็จะได้พักผ่อนให้ยาวเลยกำนันฉ่ำ
ให้มันขยันหาวิธี
ใครมันขยันหาวิธีจัดการ
ใครบอกว่าฉันจะไปคนเดียว ฉันมีนายเป็นองครักษ์พิทักษ์ฉันไม่ใช่เหรอ
แกร่งของนักสู้พันธุ์คนเดียว ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
หน้ามรกตทำปากยิ้มยิ้มโลโก้อิซูซุเกิดปากยิ้มเจ็ดยิ้มเสร็จเปิดหัวเข็มฉีด ฝาแล้วกดก้านก่อนเปิดเข็มฉีดยาแล้วไล่โฟกัสแกทำไรยา <laughs> น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์ Internet Explorer อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอนี่แหละน้ำสีเหลืองๆเหรออยู่ที่คุณหมอโรงพยาบาลเหรอนี่มันคือคุณหมอมรกตเป็นผู้ฉีดยาอยู่โรงงานยาเถื่อน กดก้านแล้วน้ำหมดเลข10ซีซี <laughs>
คุณคอยระวังให้พวกเราด้วยกันแล้วกัน
คุณคอยระวังพวกเรา
ได้ค่ะ
ไอ้บริหมดรถเอารถกระบะโตโยต้าวีโก้ไปที่โรงงานร้างไปหาคนร้ายชื่อลิงลมจะไปต่อยคน
เดี๋ยวก่อนโรส ไอ้เรื่องที่เราคุยกันไว้อะ
เฮ้ยไอ้ใครเอามือไปชี้หน้าด่าไอ้ผู้กองสิงห์เป็นคนร้ายชื่อลิงลมเอามือไปชี้หน้าด่าผู้เสียหายเหรอ เอาสิ ไอ้คนร้ายชื่อลิงลมอยู่ดีจะลุมเตะคนร้ายชื่อลิงลมเตะคนร้ายลิงลมมีปืนไหมยังไม่มีปืนทักที มันชี้หน้าด่าเตรียมจะชี้หน้าด่า ไอ้ลิงลมมือชี้หน้าด่าเขากำลังจะต่อสู้ต่อยกันอยู่ที่อาคารร้างเหรอโรงงานร้างๆ เฮ้ยนักสู้มันเข้าเดี๋ยวไอ้บักเสือมันต่อยคนร้ายชื่อแม็กนัมอยู่ที่โรงงานร้างเหรอต่อย แม็กนัมเตะไปชนฝาผนัง เฮ้ยแม็กนัมเตะแล้วน้ำลายไปทีเลือดเรา เฮ้ยแม็กนัมเตะแล้วลงไปนอนที่พื้นเหรอคิดว่าจะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยแบ็กนัมลุกขึ้นได้แล้วมันนึกว่าจะตายแล้ว ไอ้แม็กนัมชี้หน้าด่าไอ้เสือวันนี้แกต้องตายนักยูมันก็เดี๋ยว จะตาย
คิดจะใช้หมัดเครื่องความจัดการกับข้าและไอ้แม็กนัม
ที่จะใช้มันเพียงควายกับการจัดการกับข้าเหรอแม็กนัมได้
ได้ แกจะได้รู้ว่านักสู้ไข่ข้าวเหนียวแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหน
อยากจะไม่รู้นะ แข็งแกร่งขึ้นแค่ไหน ที่แบ็กนัมกำลังจะต่อสู้นี่แหละการต่อสู้ แบ็กนัมกับปัดต่อยอยากได้เติมยาน้ำสีเขียวอยู่ในกระเป๋ากางเกงแบ็กนัมนี่แหละต่อยไอ้เสือเหรอเตะใช้หมัดต่อยไอ้เสือทะลุไปทางคนฝาผนังยังไม่ทนไม่ถึงหรอกนึกว่าจะถึง
อะไร
อะไร
ทำไมไม่ได้พร เรียกข้องใจ
เรียกครบใจ
อยากจะลองอีกครั้งก็ได้นะ
อยากจะลองอีกครั้งก็ได้แบ็กนัมร้อนแล้วนี่แหละไอ้แบ็กนัมร้อนแล้วปาเสื้อแขนยาวทิ้งนี่แหละไอ้แบ็กนัมมากับเข็มฉีดยา หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวเขียว เข็มฉีดยาน้ำสีเขียวเป็นโลโก้ ME Video B Millennium Edition โลโก้ปั๊มบางจากอยู่ที่คนร้ายชื่อแบ็กนัมเอาไปฉีดยาที่โรงงานร้างเหรอนี่แหละน้ำสีเขียว กล้องกดกั้น หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวอยู่ที่คอยแบ็กนัมแทงคอเองทำร้ายตัวเองจะตายแล้วเหรอ โซฟาผู้ผลิตพัด แบ็กนัมเพิ่มหลังหมัดต่อย แบ็กนัมต่อยคนร้ายต่อยเสือทะลุไปชนฝาผนัง